ยังอยู่กันที่การบริหารจัดการพื้นที่ที่ชายแดน เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแต่ว่าชายแดนเนี่ยยังมีปัญหาอื่นด้วย
ค่ะ
เช่นเรื่องของยาเสพติดเรื่องของปัญหาหมอกควันข้ามแดนเป็นต้นนะครับวันนี้ทางแม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมด่านพรมแดนบ้านพุน้ำร้อนนะครับเพื่อที่จะไปติดตามเรื่องของการแก้ปัญหาความมั่นคง ยาเสพติดฝุ่นควัน และเรื่องของเศรษฐกิจตามแนวชายแดนครับ โดยทางพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 และคณะได้ร่วมประชุมกับทางนายอธิสันอินทตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด และการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดน เรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละออง ที่ด่านพรมแดนบ้านพุน้ำร้อนอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับได้ลงพื้นที่นะครับไปตรวจเยี่ยมด่านพรมแดนบ้านพุน้ำร้อน การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ทางท่านผู้ว่าเนี่ยเปิดเผยนะครับบอกว่าศูนย์สั่งการชายแดนมีมติให้เปิดด่านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อการค้าขายระหว่างประชาชนของทั้งสองฝั่งเป็นประจำได้ทุกวัน แต่สินค้าอุตสาหกรรมนะครับต้องรอฝั่งเมียนมาปรับปรุงเส้นทางคมนาคม และประสานทางเจ้าหน้าที่ตม.รวมไปถึงศุลกากรของฝั่งเมียนมาให้มาประจำที่จุดผ่านแดน ซึ่งคาดว่าจะต้องใช้ระยะเวลาอีกประมาณหนึ่ง ส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวนั้นนะครับก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างราชการและเอกชนทำงานแบบรัดกุม เพื่อลดปัญหาเรื่องแรงงานเถื่อน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรอร่างกรอบเกณฑ์ต่างๆ เพื่อที่จะนำเสนอกระทรวงแรงงานดำเนินการในลำดับต่อไป ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรียังได้ย้ำจุดแข็งของเส้นทางขนส่ง โดยเฉพาะนะถนนสาย M81 ที่เชื่อมโยงจากฝั่งตะวันออกของไทย ข้ามไปถึงท่าเทียบเรือน้ำลึกของทวายในเมียนมา ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจะเป็นจุดผ่านสินค้า รวมถึงอาหารทะเลจากเมียนมาที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับ